นะคะวันนี้เราจะมาเรียนการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ของคำว่า D.A.R E นะคะซึ่งจะเป็นนะคะ ตัวย่อของชื่อโครงการ นะคะ D.A.R E ของเราแล้วก็เป็น ชื่อนะคะตัวย่อของรูปแบบการตัดสินใจนะคะซึ่งทุกท่านได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รูปแบบการตัดสินใจนะคะแบบ D.A.R E ก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะของการเรียนการสอนตามโครงการ D.A.R E นะคะเดี๋ยวเราไปดู ตัวแรกกันเลยดีไหมคะ นะคะ D.A.R E นะคะตัวแรกคือตัว D ใช่ไหมคะ D มาจากคำว่า drug นะคะ drug การออกเสียงนะคะจะเป็นเสียงยาวไม่ใช่เสียงสั้นนะคะไม่ใช่ drug นะคะ มันเป็นเสียงยาว drug แล้วก็ตัวหลังเนี่ยถ้าจะสังเกตนะคะมันจะมีตัว G อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะตัว G เนี่ยจะต้องออกเสียงในลำคอเสียงแบบเกเก นะคะเสียงอยู่ที่ลำคอเพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงให้ได้ยินเสียงท้ายด้วยนะคะเพราะสำหรับภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยสำคัญ drug นะคะยาใช่ไหมคะ drug นะคะเสียงยาวตัวที่สองนะคะในคำว่า D.A.R E คือตัว A นะคะซึ่งย่อมาจากคำว่า abuse abuse นะคะ ดูรากศัพท์นะคะมันมาจากคำว่า use ซึ่งเรารู้จักกันใช่ไหมคะแปลว่าใช้ use นะคะแล้วก็เราเติมคำว่า app เข้าไปนะคะ app แปลว่า นะคะในทางตรงกันข้ามในทางที่ผิดนะคะหรือแปลว่าไม่นะคะนี่เวลาเราเอาสองคำมาผสมกันเราจะอ่านว่า abuse ตัว s ตัวหลังนะคะมันอยู่ระหว่างตัว u กับตัว e นะคะตัวนี้จะออกเป็นเสียง หนักขึ้นนะคะเสียง z หรือเสียง z นะคะเหมือนกับเสียงเครื่องบินนะคะ z นะคะซึ่งเราคนไทยสำหรับคนไทยอาจจะออกยากนิดนึงถ้าออกได้นะคะออกมันก็จะชัดเจนแต่ถ้าออกไม่ได้ขอ s ชัดๆนะคะ abuse abuse นะคะลองออกเสียงตามไปเลยด้วยก็ได้นะคะ abuse นะคะแปลว่าการใช้ในทางที่ผิด นะคะตัวที่3ตัว R ตัวที่3ในคำว่า D.A.R E นะคะ resistance resistance คำนี้ยาวและยากนิดนึงนะคะเวลาเราแบ่งถ้าเราแบ่งเนี่ยนะคะมันจะเป็นสามพยางค์ด้วยกันใช่ไหมคะ ตัว re นะคะ re ตัวที่2ก็คือ sis นะคะ sis sis นะคะ tance ตัว ce นี้จะออกเป็นเสียง s นะคะตัว ce นี้ออกเป็นเสียง s นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกเสียงนะคะ resistance แล้วสังเกตไหมคะว่ามันจะ หนักที่พยางค์ที่2นะคะจะหนักที่พยางค์ที่2 resistance สังเกตไหมคะ sis จะหนักเราเน้นที่คำนี้มากกว่า resistance resistance แล้วก็อย่าลืม s ตรงนี้ที่สำคัญเวลาออกตัวนี้นะคะอย่าลืมนะคะเสียง s แล้วก็เสียง s สุดท้ายนะคะ resistance มันรากศัพท์มาจากคำว่าอะไรนะคะถ้าเราเคยได้ยินกันมาก่อน resist ที่มีตัว t นะคะ SIST แปลว่า ต่อต้านใช่ไหมคะเป็นกริยานะคะเราเติม ANCE เข้าไปมันทำให้เป็นคำนามแปลว่าการต่อต้านนะคะลองอีกครั้งนะคะ resistance resistance โอเคไหมคะ ตัวสุดท้ายนะคะในคำว่า D.A.R.E นะคะชื่อโครงการของเราคือ education education นะคะ แบ่งเป็นพยางค์นะคะก็จะเป็น ed นะคะ เสียงสระอูใช่ไหมคะ K C A นี่ออกเป็นเสียงเคเลยนะคะแล้วก็ tion นะคะ education แล้วสังเกตไหมคะว่า จะหนักนะคะเราจะเน้นที่ตัวที่3พยางค์ที่3 K นะคะ education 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 การศึกษานะคะเพราะนั้น4ตัวใช่ไหมคะเพราะนั้นตามชื่อโครงการก็คืออะไรคะโครงการนะคะการศึกษา education นะคะ เพื่อ ต่อต้านใช่ไหมคะ resistance นะคะการใช้ยาคือ drug abuse ในทางที่ผิด นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ drug abuse resistance education ท่านทั้งหลายเป็นต้นแบบเป็นคุณครูใช่ไหมคะเป็นต้นแบบต้องออกเสียงให้ถูกนะคะเพื่อที่เราจะได้ประชาสัมพันธ์โครงการเราได้แล้วก็เรียกชื่อได้อย่างถูกต้องแล้วก็นักเรียนก็จะได้นะคะ รู้จักชื่อของเราที่ถูกต้องด้วยทีนี้ D.A.R.E ก็มีนะคะไม่ใช่เฉพาะเป็นชื่อโครงการยังเป็นชื่อของนะคะ รูปแบบนะคะแทนตัวเป็นตัวย่อแทน รูปแบบการตัดสินใจใช่ไหมคะรูปแบบการตัดสินใจแบบ D.A.R.E นะคะซึ่งจะมีอยู่4คำด้วยกันนะคะแต่ ต่างศัพท์กันนะคะ D ไม่ใช่ drug แล้วแต่เป็น define define นะคะซึ่งแปลว่าการนะคะระบุปัญหา define นะคะสังเกตเวลาออกเสียงเราจะแบ่งเป็น2พยางค์ถูกไหมคะ de เป็นพยางค์หนึ่งนะคะ fine เป็นอีกพยางค์หนึ่งพยางค์ที่2เวลาออกเสียง n เนี่ยจะเป็นเสียงนาสิกคือเสียงขึ้นจมูกนะคะ n แล้วต้องออกเสียงยาว นะคะเสียงยาวอย่าไปออก define ไม่ใช่นะคะ define ได้ยินเสียงหนึ่งเสียงขึ้นจมูกใช่ไหมคะ define นะคะระบุปัญหา นะคะตัวที่สอง ที่แปลว่าประเมินทางเลือก อ่านว่า assess assess นะคะเราแบ่งเป็นสองพยางค์ใช่ไหมคะ assess ตัวแรกเนี่ยเราไม่ได้ลงเสียงหนักเราเป็นหนักที่นะคะพยางค์ที่สองที่ assess นะคะ assess assess และอย่าลืมเสียง s ตัวสุดท้ายด้วยนะคะเพราะนั้นออกให้ครบทุกเสียงนะคะ assess แปลว่าประเมินทางเลือกนะคะ assess ตัวที่3นะคะ respond respond นะคะแปลว่าตัดสินใจเลือกนะคะแบ่งเป็นสองพยางค์เช่นเดียวกัน res ใช่ไหมคะพยางค์แรก pond p o n d นะคะเพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงอย่าลืมตัว s นะคะในพยางค์แรก แล้วก็ตัว d ในพยางค์หลังนะคะแล้วน้ำหนักนะคะลองจับนะคะน้ำหนักไปที่เสียงไหนคะ respond นะคะหนักที่เสียงหลังพยางค์หลังนะคะ respond respond นะคะแปลว่าตัดสินใจเลือกนะคะตัวสุดท้ายนะคะยาวนิดยากนิดนึงแต่ว่านะคะมั่นใจว่าทุกท่านสามารถนะคะออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ evaluate evaluate นะคะซึ่งแปลว่าประเมินผลนะคะแบ่งพยางค์อย่างไรนะคะพยางค์แรกคือตัว e ใช่ไหมคะ พยางค์ที่สอง val val นะคะพยางค์ที่สามคือตัวสระอูเนี่ยนะคะและตัวสุดท้ายคือ ate ate นะคะอย่าลืมเสียงตัว t นะคะทีนี้ตัวที่ออกยากที่สุดนะคะถ้าถามนะคะคือตัว v สำหรับคนไทย นะคะตัว v การออกเสียงไม่เหมือนตัววอแหวนของเราธรรมดานะคะถ้าวอแหวนบ้านเรามันจะตรงกับ W นะคะหรือ W ที่เราเรียกกันบางคนนะคะตัว V เนี่ยต้องฟันบนกับริมฝีปากล่าง V V นะคะแล้วเวลาเราออกเสียงน้ำหนักจะไปลงที่พยางค์ที่สองนะคะ evaluate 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 นะคะซึ่งแปลว่าประเมินผล โอเคไหมคะสี่ตัวนะคะลองดูนะคะออกอีกครั้งนะคะ define define assess assess นะคะอย่าลืมตัว s ข้างหลังเนี่ยนะคะ assess ตัวที่สาม respond respond และตัวสุดท้ายนะคะ evaluate evaluate.